สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น นะคะ เราจะพบกันเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเรายังคงเรียนกันในหน่วยที่ห้านะคะ นักเรียน เรื่องของร้อยละค่ะ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ นักเรียน คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะเรียนกันในหัวข้อที่เจ็ดแล้วนะคะ นักเรียน ในเรื่องของความหมายของกำไรหรือขาดทุน เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนเรามาดูความหมายของทุน ของคำว่าทุน กับความหมายของคำว่าราคาขายกันนะคะ นักเรียน ทุนคืออะไรนะคะ นักเรียน คำว่าทุนนะคะ ในเรื่องของการซื้อขายนะคะ ทุนก็คือราคาสินค้าที่เราซื้อมา เราอาจจะเรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าหรือบริการ นะคะ นักเรียน ทุนเราอาจจะเรียกว่าราคาซื้อก็ได้นะคะ นักเรียน ราคาขาย ราคาขายคืออะไร ราคาขายก็คือราคาสินค้าที่ขายไป นะคะ สำหรับนะคะความหมายของคำว่ากำไร อ่าเรามาดูความหมายของคำว่ากำไร ขาดทุน เท่าทุน มาดูกันซิว่าที่นักเรียนทราบมาหรือว่าที่นักเรียนรู้อยู่แล้วเนี่ยถูกต้องเหมือนที่ครูบอกไหมนะคะ นักเรียน คำว่ากำไรนะคะ กำไรก็คือนะคะถ้าราคาขายที่เราขายไปถูกไหมคะราคาขายก็คือราคาที่เราขายสินค้าไป มากกว่าทุน การขายเราก็จะได้กำไรถูกไหมคะซึ่งกำไรนะคะก็หาได้จากอะไรกำไรก็หาได้จากการเอาราคาขาย นะคะราคาที่เราขายไปลบด้วยทุนเราก็จะได้กำไรนะคะนักเรียน สำหรับนะคะการขาดทุน ถ้าราคาขาย ที่เราขายไปใช่ไหมราคาขายก็คือ จำนวนเงินที่เราขายไปคือราคาที่เราขายไปเนี่ยนะคะน้อยกว่าทุนที่เราลงไปนะคะขายไปน้อยกว่าทุนนะคะ การขายก็จะขาดทุนถูกไหมคะการขายก็จะขาดทุน ซึ่งนะคะขาดทุนเท่าไหร่ เราก็จะหาได้จากการเอาทุนลบด้วยราคาขายเราก็จะทราบว่าเราขาดทุนเท่าไหร่นะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ถ้าเราขายราคาขายนะคะ เราขายไปเท่ากับทุนที่ลงไปเลยนะคะ เราจะเรียกการขายในครั้งนี้ว่าเท่าทุนนะคะนักเรียน มาดูความหมายนะคะของกำไรหรือขาดทุน เราทราบแล้วเนาะกำไรก็คือราคาที่เราขายไปนะคะ ราคาที่ขายมากกว่าทุน ถูกไหมคะ เรียกว่าได้กำไร ส่วนการขาดทุนก็คือราคาขายที่ขายไปนะคะ น้อยกว่าทุน เราเรียกว่าขาดทุนนะคะ แต่เราจะบอกนะคะ การได้กำไรหรือการขาดทุนเนี่ยบอกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะนักเรียน ถ้าบอกว่าได้กำไรกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราลงทุนไปหนึ่งร้อย เราลงทุนนะคะ ไปหนึ่งร้อยบาท เราขายได้กำไรเท่าไหร่คะนักเรียน ขายได้กำไร สามสิบ บาท ถูกไหมคะ กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าทุนร้อย ขายได้กำไร สามสิบ บาท หรือเราจะพูดว่าถ้าทุนหนึ่งร้อย เราขายไปกี่บาทคะนักเรียน เราขายไปหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ถูกไหมคะ ถ้าลงทุนไปหนึ่งร้อยนะคะ ขายไปหนึ่งร้อยสามสิบ แสดงว่าเราขายได้กำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ถ้าบอกว่าขาดทุน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุนไป สี่สิบสอง บาท ถ้าทุน หนึ่งร้อย บาท ขายขาดทุนไป สี่สิบสอง บาท แสดงว่าถ้าทุน หนึ่งร้อย เราขายไปในราคาเท่าไหร่นักเรียน ก็เอา หนึ่งร้อย ลบ สี่สิบสอง ถูกไหมคะ เพราะขาดทุนไป สี่สิบสอง บาท ขาดทุนไป สี่สิบสอง บาท แสดงว่าเราขายไปในราคา ห้าสิบแปด บาท ลงทุนไป หนึ่งร้อย ขายไป ห้าสิบแปด บาท แสดงว่าเราขาดทุน สี่สิบสอง บาท ถูกไหมคะนักเรียน มาดูข้อต่อไปค่ะนักเรียน บอกว่าได้กำไร หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าถ้าลงทุนไป หนึ่งร้อย บาท เราขายได้กำไรเท่าไหร่คะนักเรียน ขายได้กำไร หกสิบเก้า บาท หรือจะพูดว่าถ้าลงทุนไป หนึ่งร้อย เราจะขายไปในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถูกไหมคะ อ่า ก็เอาหนึ่งร้อยบวกกับกำไรที่เราได้ก็คือ หกสิบเก้า แสดงว่าเราขายไป หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ถ้าบอกว่าขาดทุนร้อยละสิบสอง ขาดทุนร้อยละสิบสอง หมายความว่ายังไงคะนักเรียน ขาดทุนร้อยละสิบสองก็หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อย ขายขาดทุนไปกี่บาทนักเรียน ขายขาดทุนไปสิบสองบาท แสดงว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยเราขายไปเท่าไหร่ ก็เอาหนึ่งร้อยลบสิบสองถูกไหมคะ ถ้าทุนหนึ่งร้อยเราก็ขายไปแปดสิบแปดบาท แสดงว่าเราขาดทุนเท่าไหร่นักเรียน ขาดทุนสิบสองบาทค่ะ ดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ บอกว่าได้กำไรร้อยละร้อยเลย โอ้ ขายเก่งมากนะคะ ขายเก่งมาก ได้กำไรร้อยละร้อย หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาท ลงทุนไปหนึ่งร้อยบาท ได้กำไรมาเท่าตัวเลย คือได้กำไรมาหนึ่งร้อยบาท หรือถ้าเราบอกอย่างหนึ่งก็ได้ก็คือ ถ้าเราลงทุนไปหนึ่งร้อย แสดงว่าเราขายไปเท่าไหร่นักเรียน เราขายไปสองร้อย ถูกไหมคะ ลงทุนไปหนึ่งร้อย ขายไปสองร้อย แสดงว่าได้กำไรหนึ่งร้อยบาทนะคะนักเรียน ถ้าบอกว่าขาดทุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อย ขายขาดทุนไปหกสิบห้าบาท ขาดทุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุนร้อย ขาดทุนไปหกสิบห้า แสดงว่าถ้าทุนหนึ่งร้อย ขายไปกี่บาทนักเรียน ก็หนึ่งร้อยลบหกสิบห้า แสดงว่าถ้าทุนหนึ่งร้อย ขายไปแค่ สามสิบห้าบาท ค่ะ ทุนร้อยขายไปสามสิบห้าบาท แสดงว่าเราขาดทุนไปหกสิบห้าบาทนั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะนักเรียน บอกว่าได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาท ขายได้กำไร สี่สิบบาท หรือจะบอกว่าถ้าทุนหนึ่งร้อยบาท ขายไปเท่าไหร่ ก็เอาหนึ่งร้อยบวกสี่สิบ สี่สิบ ก็คือกำไรถูกไหมคะ แสดงว่าเราขายไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ทุนร้อยขายไปหนึ่งร้อยสี่สิบ แสดงว่าเราได้กำไรแล้วนะคะ สี่สิบบาทนะคะ ขาดทุน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าทุนหนึ่งร้อย ขายขาดทุนไปกี่บาทนักเรียน สิบแปดบาท หรืออาจจะพูดได้ว่าถ้าทุนร้อยหนึ่ง ขายไปเท่าไหร่คะ ขายไปแปดสิบสอง ก็เอาร้อยลบสิบแปด ถูกไหม เพราะขาดทุนไปสิบแปดบาท ก็เอาร้อยลบสิบแปด ก็จะได้เท่ากับแปดสิบสอง ถ้าทุนร้อยแต่ขายไปแปดสิบสองบาท แสดงว่าเราขายขาดทุนไปสิบแปดบาทค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนให้นักเรียนไปหยิบหนังสือนะคะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะเล่มที่เราเคยทำกันนะคะเล่มที่สองนะคะนักเรียน อ่าเล่มที่สองนะคะเล่มนี้นะคะเมื่อนักเรียนหยิบมาแล้วนะคะนักเรียนเปิดเลยค่ะเปิดไปที่หน้าสามสิบกับหน้าสามสิบเอ็ดค่ะ หน้าสามสิบ สามสิบเอ็ดจะเป็นแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของความหมายเกี่ยวกับทุนราคาขายกำไรขาดทุนเท่าทุนนะคะนักเรียน นักเรียนดูตัวอย่างหน้าที่สามสิบนะคะตามที่ครู พูดนะคะนักเรียนนักเรียนเปิดไปที่หน้าสามสิบค่ะแล้วดูข้อที่หนึ่งค่ะโจทย์บอกว่าขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุนหนึ่งร้อยขายขาดทุนจุดๆๆบาทนักเรียนเติมเลขอะไรคะ ขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าทุนหนึ่งร้อยขายขาดทุนไป ยี่สิบบาท ถูกไหมคะขายขาดทุนไปยี่สิบบาท หรือจะบอกได้ว่าทุนหนึ่งร้อยขายไปกี่บาทนักเรียน ทุนหนึ่งร้อยขายขาดทุนไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือทุนหนึ่งร้อยบาทขายขาดทุนไปยี่สิบบาทหรือจะบอกได้ว่าทุนหนึ่งร้อยบาทขายไป แปดสิบบาทถูกไหมคะ เพราะว่าขาดทุนไปยี่สิบบาทแสดงว่าขายไปแปดสิบบาท ก็เติมตัวเลขลงไปนะคะนักเรียนตามช่องว่างนะคะนักเรียน สำหรับข้อสาม สี่ ห้า หกนะคะเขาไม่มีตัวหนังสือมาให้แล้วให้นักเรียนเขียนเองนะคะเขียนเองก็เขียนตามตัวอย่างข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเลยค่ะนักเรียนเขียนตามตัวอย่างข้อหนึ่งข้อสองนะคะ โดยเขียนเองให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนนะคะเขียนตัวบรรจงด้วยนะคะเพราะว่าครูตรวจของนักเรียนแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ตรวจใน คอมพิวเตอร์เนี่ยครูปวดตามากเลยนะคะนักเรียนให้นักเรียนเขียนตัวบรรจงนะคะเขียนให้สวยงามนะคะนักเรียนค่อยๆเขียนนะคะนักเรียนไม่ต้องรีบนะคะ แต่สำหรับหน้าสามสิบเอ็ดนะนักเรียนดูหน้าสามสิบเอ็ดนะให้ให้เติมตัวเลขลงไปนะคะอ๋อให้เติมตัวเลขแล้วก็เขียนเครื่องหมายถูกด้วยนะคะนะคะ ดูตัวอย่างข้อแรกค่ะครูจะอธิบายตัวอย่างข้อแรกหน้าสามสิบเอ็ดนักเรียนเปิดหนังสือไปเลยนะ โจทย์บอกว่าซื้อนะคะรองเท้ามา หนึ่งพันสองร้อย บาทขายไป หนึ่งพันหกร้อย บาท ซื้อมา หนึ่งพันสองร้อย ขายไป หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าพ่อค้าคนนี้ได้กำไรหรือขาดทุนนักเรียน ทุน หนึ่งพันสองร้อย ขายไป หนึ่งพันหกร้อย แสดงว่าพ่อค้าคนนี้เป็นไงคะนักเรียน ได้กำไรถูกไหมคะได้กำไรนักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงช่องได้กำไรจุดๆๆกี่บาทได้กำไรกี่บาทนักเรียน นะคะ ทุน หนึ่งพันสองร้อย ขายไป หนึ่งพันหกร้อย ก็ได้กำไร สี่ร้อย บาท ถูกไหมคะ ได้กำไร สี่ร้อย บาท แค่นี้เองค่ะนักเรียน เรียนลองทำเองนะคะ ในหน้าที่ สามสิบเอ็ด ข้อ สอง สาม สี่ และ ห้า วันนี้นะคะ แบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำก็คือ หน้า สามสิบ กับหน้า สามสิบเอ็ด เป็นการเขียนคำตอบลงไปนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ในเรื่องของ กำไรขาดทุนนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำเสร็จแล้วเข้าไปในโน้ตของวิชาคณิตศาสตร์วันที่ ยี่สิบ ธันวานะคะ นักเรียนแล้วครูจะเข้าไปตรวจในโน้ตนะคะ นักเรียน แล้วให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ขณะที่นักเรียนนั่งทำแบบฝึกหัดหรือกำลังนั่งดูคลิปอยู่ก็ได้นะคะ ให้เห็นตัวนักเรียนกำลังนั่งเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนขอความร่วมมือนะคะ คนละหนึ่งรูปนะคะ ถ่ายให้ครูด้วยนะคะ นักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงคณิตศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน